เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อ Universal Life นะคะ ประกันชีวิตควบการลงทุน ในส่วนของช่องมูลค่าบัญชีกรมธรรม์เพื่อให้เข้าใจในความหมายของมันและก็การทำงานของในแบบนี้นะคะ Universal Life นั้นเป็นประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือของประกันชีวิตอะค่ะ ก็คือเป็นแบบหนึ่งของประกันชีวิตด้วยที่ให้ความคุ้มครองชีวิตพร้อมกับโอกาสในการลงทุนนะคะ ลักษณะ ลักษณะของเขานะคะ ลักษณะเด่นๆของเขานะคะ คือความยืดหยุ่นในการชำระเบี้ยประกันแล้วก็การลงทุน และนี่ก็คือการสรุป Universal Life ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ลองลองฟังดูนะคะ สไตล์ของ เอ ไอ เขานะ ลักษณะเด่นคือคุ้มครองชีวิต UL นะคะ มีส่วนของเบี้ยประกันชีวิตที่ใช้เพื่อไปซื้อความคุ้มครองประกันชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ครอบครัวของลูกค้าเนี่ยได้รับเงินเสียหายในกรณีที่เสียชีวิต ก็คือในกรณีที่ผู้ประกันเสียชีวิตนั่นแหละค่ะ ก็จะมีในส่วนของประกันชีวิตที่จะต้องจ่ายให้กับผู้รับประโยชน์ ต่อมานะคะ การลงทุน การลงทุนนะคะ แบบประกันแบบนี้นะคะ มีส่วนของเงินเบี้ยประกันที่เราส่งเข้าไปนะคะ ที่นำไปลงทุนได้ โดยที่มีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนทางการเงินจากการลงทุนในกองทุนต่างๆ ที่บริษัทนำไปลงทุน ก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ไทยประกันชีวิตนะคะ ต่อมาค่ะ มีความยืดหยุ่น แบบประกันแบบนี้มีความยืดหยุ่นมากเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนปริมาณเบี้ยประกัน แล้วก็วิธีการลงทุนได้ตามความเหมาะสม และก็ความต้องการของคุณลูกค้า ในแบบประกัน Unit Link นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกกองทุนเองได้นะคะ ส่วนแบบ Universal Life หรือแบบ UL ที่เหมยกำลังพูดถึงนี้ บริษัทจะเป็นผู้นำไปลงทุนในกองทุนต่างๆ ที่ได้มีการจัดสรรไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ การถอนเงินสด บางกรณีหรือบางโอกาสหรือบางเหตุการณ์บางสถานการณ์ คุณลูกค้าสามารถถอนเงินสดบางส่วนได้ค่ะ เพื่อใช้ในการชำระหนี้นะคะ หากต้องนำไปเคลียร์หนี้บางส่วน หรืออาจจะนำไปใช้ในความจำเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการจะใช้เงินณขณะนั้น แล้วก็การลงทุนหรือการหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เราต้องการจะใช้เงินสดณขณะนั้น แต่ก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะคะ ยังไงติดต่อสอบถามที่ตัวแทนประกันด้วยนะคะ เวลาที่เราจะใช้สิทธิ์อะไรต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันประโยชน์หรือสิทธิ์ที่เราจะเสียหรือประโยชน์ที่เราจะเสียไปด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะคือมีความสงบทางใจ แบบประกันแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบที่ทำให้เราอะค่ะ พอเราได้วางแผนการเงินผ่านกรมธรรม์ UL แล้วนะคะ และเรามั่นใจในการคุ้มครองนะคะ แล้วก็โอกาสในการลงทุนเนี่ยที่มีให้เราเลือกได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยก็อาจจะต้องมีการวางแผนกับตัวแทน หรือว่ามีการพูดคุยทบทวนเรื่องของกรมธรรม์กันทุกปีก็ดีค่ะ และยิ่งทุกปีได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายแล้วนะคะคุณลูกค้าในแบบประกัน Universal Life คือการให้คุณลูกค้านั้นได้รับความคุ้มครองชีวิต พร้อมๆไปกับโอกาสในการลงทุนที่ตรงกับเป้าหมายการเงินของคุณลูกค้ามากที่สุด แล้วก็ยังช่วยให้คุณลูกค้านั้นมีความสงบทางใจนะคะ ก็คือไม่ไม่ต้องไปกังวลนะคะ เพราะว่ากรมธรรม์มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้การวางแผนการเงินของเราเนี่ยเดินไปได้อย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายมากที่สุดค่ะ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะกรมธรรม์ในช่องของมูลค่าบัญชีกรมธรรม์ถ้าลูกค้าได้รับใบเสนอขายจากทางตัวแทนนะคะ ลองดูในช่องมูลค่าบัญชีกรมธรรม์มันคือจำนวนเงินนะคะที่สะสมอยู่ในกรมธรรม์ประกันชีวิตประเภทที่มีการลงทุนนะคะ เช่น Universal Life หรือ Whole Life นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่คุณลูกค้าสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตหากจำเป็น โดยสามารถสรุปความหมายให้เข้าใจง่ายๆ ดังนี้นะคะ เงินสะสมในกรมธรรม์มันคือช่องมูลค่าบัญชี ก็คือเงินที่คุณลูกค้าเนี่ยได้สะสมมาจากการชำระเบี้ยประกันทุกปีทุกปีนะคะ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะงอกเงยขึ้นมาจากการที่นำไปลงทุนเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าในกรมธรรม์ของคุณลูกค้าด้วยเช่นกัน เข้าถึงได้ คุณลูกค้าสามารถที่จะถอนเงินบางส่วนจากช่องมูลค่าบัญชีนี้ได้เมื่อเราต้องการที่จะต้องใช้เงินในกรณีฉุกเฉินนะคะ หรือเพื่อการใดๆก็แล้วแต่ที่คุณลูกค้าจำเป็นต้องใช้เงินณขณะนั้นอ่าแล้วก็ต่อมาไม่กระทบความคุ้มครอง การถอนเงินจากช่องมูลค่าบัญชีมักจะไม่ส่งผลนะคะ ต่อความคุ้มครองชีวิตที่คุณลูกค้ามีในกรมธรรม์เพียงแต่ว่าจะทำให้เงินที่จ่ายเมื่อคุณลูกค้าเสียชีวิตลดลงนะคะ ตามจำนวนเงินตามจำนวนเงินที่มีการถอนออกไปนั่นเองค่ะ ถอนไปแล้วถอนไปเลยไม่ต้องนำมาคืนค่ะ จะผิดจากการกู้นะคะ กู้ต้องคืนค่ะ แต่ถ้าถอนไม่คืนนี่คือข้อดีส่วนหนึ่งเลยนะคะ ต่อมาสะสมไปเรื่อยๆค่ะ มูลค่าในบัญชีกรมธรรม์นี้จะเพิ่มขึ้นตามการชำระเบี้ยประกันและการลงทุน ซึ่งก็จะช่วยให้คุณลูกค้ามีเงินออมในอนาคต สุดท้ายนะคะจะเป็นการวางแผนการเงินด้วย ช่องมูลค่าบัญชีสามารถช่วยให้คุณลูกค้านั้นวางแผนการเงินในระยะยาวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการที่เราสามารถที่จะปรับเพิ่มเบี้ยประกันหรือเพิ่มเงินออมได้นะคะ ตลอด โดยที่เงินสะสมก็จะช่วยจ่ายหรือนำไปลงทุนในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ามีโอกาสหรือจังหวะดีๆนะคะ กรมธรรม์นี้มันมีช่องทางในการเพิ่มมูลค่าของมันได้เอง ค่อนข้างเยอะค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ช่อง โดยสรุปเนี่ย ช่องมูลค่าบัญชีกรมธรรม์เนี่ยก็เป็นเงินที่คุณลูกค้าเนี่ยสามารถสะสมไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิต มันจะช่วยให้คุณลูกค้าสามารถเข้าถึงประโยชน์ได้ในอนาคต โดยที่ไม่กระทบต่อความคุ้มครองประกันชีวิตที่คุณลูกค้านั้นได้ทำไว้นะคะ ลูกค้าก็ได้ประโยชน์ ผู้รับประโยชน์ที่คุณลูกค้ามอบให้ก็ได้รับประโยชน์ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะวางแผน หรือมีเป้าหมายใดในอนาคต กรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุน หรือ UL สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้แน่นอนค่ะ หากสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูล หรือสนใจสมัครร่วมทีมกับเราติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ